สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ เห็นไพ่3สำรับแบบนี้เราอยู่ในการดูดวงความรักรายธาตุค่ะ เริ่มต้นกันที่ราศีธาตุดินก่อน คือพฤษภกันย์มังกรนะ คลิปนี้เราจะมาดูความรักของคุณในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 65 แล้วนะ ก็ใกล้จะสิ้นปีเต็มทีเรามาดูซิว่าใครโสดจะได้เจอคนรักก่อนจะปีใหม่หรือเปล่า หรือว่าคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะได้พัฒนาไหม คนมีคู่ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไล่ไปด้วยกันเนาะ ไพ่ที่เราจะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีไพ่ Love Story Oracle นะ ไพ่ Tarot แล้วก็ไพ่สุขี ช่องของเปิ้ลสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ เป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทย คุณลองเช็คดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ว่าคุณเกิดในราศีธาตุดิน พฤษภกันย์มกรตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงแบบที่คุณทราบมาแปลว่าที่คุณทราบเป็นแบบไทยเนาะ กับอีกอันนึงเนี่ยอันแนะนำเลยว่าคุณยึดแบบของเปิ้ลก่อนนะ หรือว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองดูแบบไทยมาแล้วตรงมาตลอด จะใช้ดูก็สามารถทำได้เพราะคลิปแบบนี้เป็นคลิปให้คนหมู่มากพลังงานส่วนรวมเนอะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงหรือตรงทั้งหมดเลยก็ได้ วิธีการคือดูเป็นแนวทาง guideline เอาไปปรับใช้ เท่านั้นเองดูเป็น entertainment เนอะ ถ้าเกิดอยากจะเจาะจงเป๊ะๆก็คือต้องดูดวงส่วนตัวประมาณนั้นนะ ก็อีกแบบหนึ่งที่เปิ้ลย้ำตลอดเลยคือการดูแบบลัคนา ถ้าเกิดเรารู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะ แนะนำว่าถ้าเกิดไม่รู้เวลาไม่รู้ลัคนาตัวเองลองตามลิงก์ไปหาดูได้นะ คุณก็จะรู้ว่าอ้าวจริงๆฉันเป็นคนราศีนี้ด้วยหรออะไรเงี้ย แล้วลองฟังดูอาจจะตรงกับคุณก็ได้เช่นกันนะ เริ่มต้นเลยเปิ้ลใช้ไพ่สุขีก่อนนะ มาเปิดให้ว่าคนธาตุดินค่ะ ช่วงปลายปีแบบนี้เนอะ 16-30 พฤศจิกายนค่ะ พลังงานความรักของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม จะโสดสนิทโสดแบบมีคนคุยโสดไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้ว พลังงานช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะ พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงคะ มา สุขีบอกว่า รอคอยนี่แบบไม่ต้องน่ากลัวนะ ไม่ต้องกลัวภาพนะคะ คือเป็นไพ่ของการรอคอย เปิ้ลคิดว่า อุ๊ย ใต้สำรับเป็นพรหมลิขิต นี่ไง การรอคอยของคุณอาจจะสิ้นสุดลงแล้ว หรือว่ายังจำเป็นจะต้องรอต่อไปก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันว่ามันจะเป็นยังไง คนโสดค่ะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณยังรอคอยเมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่นู่นนี่นั่น อาจจะต้องรอไปอีกหน่อยนึง หรือว่ามันอาจจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยก็ได้ เดี๋ยวเราดูกันนะ เพราะฉะนั้นดูแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน่วงๆของชีวิตคุณก็ได้นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ารอคอยใช่ไหม แล้วก็พรหมลิขิตแปลว่ามันจะมาหรือว่าความรักของคุณมันจะสมหวังในเวลาที่มันเหมาะสมนะ เพราะฉะนั้นอาจจำเป็นจะต้องรอก่อนนะ รอก่อนใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ วันนี้พิเศษเดี๋ยวเปิ้ลน่ะ คือความว่าเรามีการ์ดข้อความเลยใช่ไหมเนี่ยการ์ดข้อความของเปิ้ลเองเดี๋ยวจะมาเปิดพลังงานด้วยว่าแล้วในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนเนี่ยคนราศีธาตุดินเนอะพฤษภกันย์มกรส่วนใหญ่เลยคุณจะได้ดีลกับคนแบบไหนถ้าคุณคนโสดคุณก็อาจจะมีคนแบบนี้เข้ามาวุ่นวายหรือว่าวอลแวร์กับชีวิตคุณหรือว่ามาจีบคุณก็ได้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนมีคู่ก็ลองดูซิว่ามาเป็นคู่กรณีของคุณหรือเปล่าหรือจะมีใครมาเพิ่มในความสัมพันธ์ไหมเดี๋ยวเราดูนะว่าพลังงานของคนที่จะมาดีลกับคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้าง สัก5ใบก็แล้วกันเนาะ มาดูค่ะ เอาแต่ใจตัวเองอะจะเจอคนเอาแต่ใจตัวเองนะ ให้ระวังให้ดี ขี้ลืมเขาอาจจะลืมนัดลืมอะไรคุณเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะอันเนี้ยที่ขึ้นมาแบบนี้เพิ่งคิดว่าถ้าคุณไปดีลกับคนที่แบบรับปากจะทำนู่นทำนี่ก็นะแบกหารครึ่งไม่ต้องไปคาดหวังเยอะละเอียดรอบคอบ สายมูเขาอาจจะเป็นคนมูเตรูอย่างงี้ก็ได้พลังงานอาจจะเป็นคนที่มาดีลกับคุณหรือจะเป็นตัวคุณก็ได้นะแล้วอาจจะเป็นพลังงาน5ใบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นคนเดียวกันก็ได้นะรู้สึกว่าอาจจะมีหลายคนก็ได้เสียงเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่เสียงหวานเสียงเพราะเสียงหล่อเสียงนุ่มอะไรว่ากันไปประมาณนี้นะสำหรับพลังงานของคนที่จะเข้ามาดีลลองดูถ้าเกิดตรงอะไรยังไงเวลาผ่านไปก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยว่าคุณเจอคนแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะคนโสดช่องเปิ้ลอย่างที่บอกทุกครั้งคือจะโสดสนิทเลยมาดูว่าฉันจะเจอไหมเนี่ยใน15วันนี้หรือว่าเป็นคนที่แบบแอบชอบก็ได้หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะมาดูคนโสดก็ได้เช่นกันเรามาดูกันค่ะพลังงานของคนธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรโสดค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง 16-30 พฤศจิกายน 65 นะคะพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงจะมีคนเข้ามาไหมปึ๊บ Hierophant ขอเปิดให้ครบก่อนนะ10ไม้ เหมือนจะต้องรองจริง9ถ้วย อัศวินเหรียญ4ดาบ2ไม้โอเคมันเป็นไพ่ของการรอคอยมันไม่ใช่การสิ้นสุดการรอคอยนะจากคนโสดที่เปิ้ลเห็นนะมันคือเป็นไพ่การรอการนิ่งๆเนิบๆหมดเลยเห็นป่ะทุกอันเป็นไพ่การหยุดนิ่งหมดเลยแปลว่ามันเหมือนกับไพ่สุขีที่บอกเลยค่ะมันอาจจะต้องรอคอยแปลว่าคนโสดคุณอาจจะเหมือนถ้าเกิดคุณมีคู่กรณีแบบว่าคุณไม่ชอบเขาหรือคุณ ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นพลังงานเมื่อกี้ไพ่ของเปิ้ลอะ Character Emotion เนี่ยก็อาจจะเป็นพลังงานของคนคนนั้นก็ได้หรือถ้าเกิดว่าด้วยความว่าคุณเป็นคนโสดนะแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีคนที่คุณดิวหรือคุณที่คุณรอเลยมันแปลว่า คุณอาจจะยังคือมันจะเป็นพลังงานของคนที่คุณดิวในเรื่องการงานหรือว่าต้องติดต่อหรือเพื่อนหรือคนที่เข้ามาชอบคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะมันเป็นไพ่ของการรอคอยเปิ้ลรู้สึกว่า คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องการงานเยอะก็ได้นะช่วงนี้ดูเหมือนกับคุณต้องการความมั่นคงในชีวิตคุณต้องการไพ่ Hierophant เป็นไพ่ราศีพฤษภด้วยแล้วอันนี้ก็เป็นธาตุดินใช่ไหมแปลว่าคุณราศีธาตุดินคุณก็จะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณหันไปโฟกัสในเรื่องการงานความมั่นคงแล้วหน้าที่การงานก็ดูยุ่งวุ่นวายแล้วคุณก็เจอกับคนที่แบบเหมือนเพื่อนฝูงสังคมแบบคุณก็ enjoy ชีวิตของคุณอะไรแบบนี้เนาะแบบช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งอยากได้ความมั่นคงก่อนก็เลยอาจจะยังรู้สึกว่างั้นก็พักเรื่องความรักไปก่อนก็ได้นะโฟกัสในเรื่องการงานการเงินแล้วก็มีความสุขกับเพื่อนฝูงสังคมแบบนี้ก่อนและรอคอยคนที่ใช่ก็ได้คือมันจะมีคนเข้ามาแหละแต่มันคิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเขายังไม่ใช่นู่นนี่นั่น แล้วคุณรอคอยคนที่ใช่อยู่ก็ได้อันนี้สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้มีแบบคนในใจอะไรแบบนี้นะก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดมีคนมาชอบคุณคุณก็พิจารณาแล้วถ้ามันไม่ work คุณก็พักความรักไปก่อนเพราะว่ามันไม่ work หรือว่าคุณยังไม่พร้อมอ่ะดูงานเยอะงานยุ่งดูต้องการความมั่นคงแล้วก็การที่คุณโสดแบบนี้มันก็มีความสุขดีเนี่ยก้าวตัวเห็นปะนั่งกอดอกก็ happy ดีนี่มีคนมาจีบหรือว่า เช็คเรตติ้งมันก็โอเคยังไม่ได้แบบ เจอใครที่คุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละพ่อของลูกแม่ของลูกที่ฉันอยากจะแต่งงานด้วยอะไรประมาณเนี้ยเปิ้ลก็คิดว่าคุณอาจจะยังไม่เจอแบบนั้นแล้วคุณก็ตามหาคนแบบนั้นด้วยหมายความว่าตามหาคนที่พร้อมจะมี commitment จริงๆอ่ะแล้วคุณถึงจะลงเอยกับเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เข้ามามันดูไม่พอดีมันดูไม่น่าจะจริงจังอะไรเงี้ยคุณก็ผ่านไปนึกออกไหมเพราะคุณรอคอยอยู่รอคอยคนที่ใช่จริงๆอยู่สำหรับคนธาตุดินที่เป็นคนโสดนะเพราะฉะนั้นภาวนาค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หวังว่าจะเจอในอนาคตซึ่งครึ่งเดือนนี้ทำงานหาเงินไปก่อนไม่คิดว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจออาจจะต้องรอไปก่อนนะจากไพ่ที่บอกส่วนใครที่มีคนในใจมันรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์มันจะมีการพักเบรกไปนะไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ของการพักนิ่งถ้ามันมีอุปสรรคปัญหาอย่างเช่นว่าเป็นคนคุยหรือว่าคุณไปชอบคนที่มันดูไม่พอดีอ่ะบางทีอาจจะเป็นคนที่ดูยากลำบากนะมันมี10ไม้แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไปเจออันที่1เลยนะคุณอาจจะไปชอบกับคนที่เขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ได้อันที่2คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แล้ว มันยากลำบากในการจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้หรือ3อาจจะเป็นเนื่องด้วยหน้าที่การงานคือเขาไม่พร้อมการงานการเงินยังไม่มั่นคงหรือตัวคุณเองการงานการเงินยังไม่มั่นคงมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้นึกออกไหมหรือว่าอยู่ไกลกันก็ได้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันดูถ้าเกิดมีคนในความสัมพันธ์อ่ะมันคือมันมีอุปสรรคปัญหาที่ยังไม่ใช่เวลานี้ที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์จากไพ่ที่มันบอกนะเพราะฉะนั้นให้คุณพักในเรื่องความรักไปก่อนยังไม่ต้องนอยยังไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะพัฒนาได้หรืออะไรหรือมีความชัดเจนในเร็วๆนี้คุณเอาเวลาไปทำงานหาเงินแล้วก็มีความสุขกับตัวเองก่อนคือ enjoy ชีวิตไปเนาะมัน15วันเองให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วมันคิดว่ามันอาจจะมีอะไรดีขึ้นไพ่ก็เลยบอกว่ารอก่อนอะไรประมาณนี้นะอ่ะ ต่อมาเปิดไพ่ Love Story Oracle ให้คนโสดค่ะว่าพลังงานความรักของคนโสดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็ไหลๆไปก่อนเนาะ15วันนี้นะ พลังงานบอกว่า Control คุณอาจจะอยากควบคุมสถานการณ์ให้มันเป็นแบบที่คุณต้องการ แล้วมันก็อาจจะอึดอัด แล้วมันเป็นไปได้ยากเนอะเหมือนกับว่า ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจน ดี คือถ้าคุณมีคนเดียวนะ มันก็เหมือนยังไม่พอดีในตอนนี้ คือคุณควบคุมไม่ได้ ไพ่อยากจะบอกว่ามันต้องเป็นไปตามโชคชะตาเนอะอย่างที่ไพ่สุขีใต้สำรับบอกว่าพรหมลิขิตค่ะ บังคิดว่าจักรวาลจะเป็นคนจัดสรรให้ คุณไม่ได้สามารถ control อะไรได้นะ บังคิดว่ามันเป็นเรื่องของ destiny อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อในเรื่องนี้นะ คือคุณพยายามอยากจะควบคุม แล้วมันก็ควบคุมไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่เป็นใจ มันจะทำให้คุณเหนื่อยค่ะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือปล่อยไหลๆ คุณไม่ต้องไปควบคุมอะไรมันมาก คุณไม่สามารถ control ได้ เพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหม คุณอยากจะควบคุมแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้คุณควบคุมมันก็ไม่ได้ มันเหมือนถ้ามันยังไม่ใช่เวลาที่มันเหมาะสมอะ มันก็จะไม่สามารถควบคุมได้กับอีกอันนึงคือถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดสนิทเลยนะเปิ้ลก็คิดว่าตอนนี้คุณก็อาจจะอยากควบคุมตัวเองให้หันมาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ พักเรื่องความรักไปก่อน เพราะว่าถ้ามันไม่โอเค ก็ทำอะไรไม่ได้เนอะ เราก็ต้องโฟกัสเหมือน control ตัวเองอะให้กลับมาโฟกัส คุณ control ความสัมพันธ์ไม่ได้แต่คุณ control ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคุณกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสในเรื่องการงานการเงิน และคุณก็อาจจะมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณต้องการคู่แบบไหน ถึงบอกไงว่าคุณไม่ได้ต้องการเล่นๆแล้วนะ คนธาตุดินรู้สึกว่าคนโสดคุณต้องการคนที่ใช่ ลงเอยแต่งงาน คือแต่งงานในที่นี้ไม่ต้องจัดพิธีก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่ใช่ คนที่จะอยู่กันไปแบบ ตลอดไปหรืออยู่ไปยาวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เหมือนแบบไม่รีบร้อนกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่ามันไม่โอเคนะ ต้องรอเจอคนที่คุณมั่นใจจริงๆ คุณถึงจะเข้าไปในความสัมพันธ์ ประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไหลๆไปก่อนเนอะคนโสดเนาะเป็นกำลังใจให้นะ ชิลๆไปก่อน แต่ว่าคุณก็ไม่เหงาหรอกเปิ้ลคิดว่ามันจะมีคนเข้ามาแหละ คุณก็ค่อยๆดูไป ต่อมาคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุย แต่ยังไม่มีสถานะนะ จะเพิ่งเริ่มคุย เหมือนคนโสดเมื่อกี้ก็ได้มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อ หรือจะเป็นคนที่แบบคุยมานานละ ไม่คืบหน้าสักที ไม่รู้ว่าแบบจะสามารถพัฒนาได้ไหมเรามาดูกันว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาได้ไหมนะ16-30 พฤศจิกายนค่ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะ ลัคนาหรือราศีความรักของคุณจะเป็นยังไง คิงเหรียญนิ่งมาก สถานการณ์นิ่งมาก คุณก็เลยเริ่มสับสนแล้วว่าจะเอายังไงดี คือ คนที่ดูวันนี้นะ มันคิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่นานแล้วล่ะ หมายความว่าคุยกันมานานแล้ว ถ้าเกิดใครที่เพิ่งคุยแนะนำว่าให้ไปดูคนโสดเนาะ เนี่ยมี10ไม้เหมือนกัน1เหรียญมันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้หรือเริ่มต้นกันได้นะ แต่มันช้ามาก1เหรียญคือมันมีโอกาสที่มันจะสามารถเริ่มต้นสานสัมพันธ์ได้ มันก็เลยเป็นไพ่ของการรอก่อนเหมือนกัน มันคิดว่าคนธาตุดินคือช้าๆ มีทั้งคิงเหรียญมีทั้ง1เหรียญ บอกงี้ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ มันคิดว่าเขาก็พิจารณาคุณอยู่นะ แต่ด้วยอย่างที่บอก ด้วยปัญหาในเรื่องการงานการเงินอะไรเงี้ย คล้ายๆคนโสดเลย มันยังไม่พอดี และเขาอาจจะไม่ได้ บอกความชัดเจนให้คุณว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วทำให้คุณสับสนว่าตกลงต้องการพัฒนากับฉันไหม ถ้าความสัมพันธ์นี้นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็โสดคุณก็โสดเปิ้ลรู้สึกว่าพัฒนาได้ แต่เขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากค่ะ เขารู้สึกว่าเขาต้องมั่นคงก่อน เขาต้องมีหน้าที่การงานที่โอเคก่อน การเงินดีก่อน แล้วถึงจะสานสัมพันธ์แบบจริงจัง เพราะเขาหรือคุณก็จะเป็นคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน ไม่ได้แบบว่าเจ้าชู้จากไพ่ไม่เห็นพลังงานความเจ้าชู้นะหมายความว่าถ้าเกิดคนเนี้ยโสดแปลว่าพร้อมจะพัฒนากันแต่มันอาจจะติดขัดด้วยอุปสรรคบางอย่างซึ่งเขาไม่บอกคุณค่ะมันมีไพ่7ดาบคือเขาไม่ได้บอกความรู้สึกของเขาจริงๆให้กับคุณรู้ทั้งหมดเขาไม่ได้บอกความจริงหรือปัญหาของเขาให้คุณฟังทั้งหมด เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณถามไหมนะแต่ว่าคือเขาอาจจะเหมือนไม่บอกหรือเขาก็อาจจะเหมือนแบบ ยังแบบขอดูก่อนอะไรประมาณนี้เหมือนมันยังไม่พอดีหรือยังไม่พร้อมใดๆก็ตามรวมถึงคุณด้วยเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็มีความหวาดระแวงและมีความลังเลว่าตกลงเธออยากจะไปต่อกับฉันไหมเนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอาจจะเป็นพลังงานของการที่คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนถ้าคนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังอยากรอเขานะมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาได้ใน15วันนี้และการที่เรามาโฟกัสคุณก็จะอย่างเงี้ยคุณก็จะนอยคุณก็จะเฮ้ยยากลำบากแล้วก็ต้องรู้สึกมันเป็นภาระหนักอึ้งที่คุณไม่สามารถจะแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ไหลๆไปก่อนส่วนใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะมันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันเนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แปลว่าถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์คุณมีการหมั่นพักเบรกไปทะเลาะกันไปไม่ได้คุยกันไปมันจะมีการกลับมาคุยแล้วพอกลับมาคุยคุณจะงงว่าเฮ้ยต้องการอะไรสรุปว่ายังอยากไปต่อหรืออยากพอหรือยังไงซึ่งถามว่าคุณกล้าถามไหมจากไพ่เปิ้ลเห็นว่าคุณอาจจะไม่กล้าถามเขาว่ายังไงเพราะคุณดีใจที่เขากลับมาแล้วก็กลัวว่าถ้าถามแล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะมีปัญหาแล้วเขาจะหายไปอีกอะไรแบบนี้ก็ได้ความสัมพันธ์นี้มันมี ความวนไปวนมาหลายรอบนะ6ถ้วยในที่นี้คือถ้าไม่ใช่คนเก่าวนกลับมา ก็อาจจะเป็นคนที่เป็นความสัมพันธ์แบบรักต่างวัยเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณเยอะๆแบบนี้ก็ได้ค่ะเขาก็เลยคิดเยอะคิดมากเนาะหรือคุณอาจจะเยอะกว่าเขาแล้วเขาก็ยังไม่พร้อมในเรื่องความมั่นคงแบบนี้ก็ได้มันมีความอุปสรรคปัญหา ในความสัมพันธ์ของคุณมันคล้ายๆกับคนโสดเมื่อกี้ที่เปิ้ลเห็นเนาะแต่ว่านั่นแหละมันเลยทำให้คุณนอยแล้วว่าตกลงความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้หรือไปไม่ได้แต่อย่างที่บอกไพ่สุขีเขาแนะนำว่ารอก่อนนะแปลว่าความสัมพันธ์นี้คุณรอมันจะสามารถพัฒนาได้นะไพ่1เหรียญเป็นไพ่ของการที่สามารถพัฒนา ชัดเจนได้แต่มันจะช้าๆเนอะคือมันช้าแต่มั่นคงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็รอดูค่ะแต่ละคนแต่ละคู่ไม่เหมือนกันแต่เอาจริงพลังงานที่ขึ้นมาก็ไม่ได้เห็นว่าเจ้าชู้ไม่ได้เห็นว่ามีคนอื่นไม่ได้เห็นว่าจะพัฒนาไม่ได้แต่ณตอนนี้มันยังพัฒนาไม่ได้ประมาณนี้นะต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างค่ะยังไงเอ่ย เมื่อกี้ไพ่Clarity Motion ของเรามันมีไพ่ละเอียดรอบคอบด้วยเนอะก็แปลว่าเขาอาจจะเป็นคนละเอียดรอบคอบคิดเยอะคิดมากอะมันเลยพัฒนาช้าเนอะอ่ะ Guarded เนี่ยเห็นไหมมันเป็นการปกป้องหัวใจตัวเองคือเขาก็อาจจะเป็นคนที่กลัวเจ็บก็ได้นะ เขาอาจจะเคยผ่านความผิดหวังมาแล้วเขาก็กลัวเจ็บรวมถึงคุณด้วยค่ะที่เหมือนแบบตั้งการ์ดขึ้นมาคือเหมือนคุณแบบเฮ้ยฉันก็กลัวว่าฉันจะเจ็บเหมือนกันนะมันเลยทำให้คุณเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออก ไม่มั่นใจว่าเอาไงความสัมพันธ์นี้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่เจ็บกับคนที่เจ็บมาเจอกันอะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาช้านะแต่มันน่าจะพัฒนาได้เหมือนกับ Love Story Story of Love ของเปิ้ล EP ล่าสุดเลยอะเปิ้ลคิดว่าไปลองดูได้นะเหมือนแบบคนสองคนที่เคยมีแผลมาเจอกันมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันยักเยียยักยันเหมือนกับว่าเอ้ยอยากจะพัฒนาเอ้ยไม่เอาถอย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 แล้วก็เอ้ยอยากจะพัฒนาเอ้ยถอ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 ยอะไรอย่างเงี้ยมีความกลัวกันไปกลัวกันมามันก็เลยพัฒนาช้าแต่มันดูมีแนวโน้มจะพัฒนาได้นะใครยังไม่ได้ไปดู Story of Love ก็ไปดูได้ค่ะ EP 19 เนอะประมาณนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ก็เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่ความสัมพันธ์แบบจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้ค่ะมาดูกันคนธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มกรความรักจะเป็นยังไงคะคนมีคู่นะ happy ดีดาหรือเปล่าไหนดูซิ10ถ้วยแห่ไหม happy ดีดา Empress ว้าวดีจังเลยอ่ะอ้าวทำไมถึงเป็น10ดาบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยัง happy อยู่เลย8ไม้9ไม้7เหรียญอ่ะโอเค คุณยังอยากเป็นครอบครัวอยู่มันคิดว่าใครที่เป็นความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนเป็นแต่งงานแล้วอ่ะแต่งงานแล้วอยู่กันแบบครอบครัวบางคนอาจจะไม่ได้แต่งงานกันแต่ว่าmove in อยู่ด้วยกันอยู่กันแบบพฤติในทางพฤตินัยคือเป็นครอบครัวกันเป็นสามีภรรยากันอะไรแบบนี้เนาะก็รู้สึกว่าคุณก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้คือมันทั้งรักทั้งเจ็บ นึกออกปะมันมีทั้ง10ถ้วยแล้วก็10ดาบคือเป็นไพ่10 10ทั้งคู่เลยแต่อันนึงเป็นไพ่ของความสุขอีกอันนึงเป็นไพ่ของความทุกข์แปลว่าในความสัมพันธ์นี้มันสุขก็สุขเต็มที่ทุกข์ก็ทุกข์จริงๆเหมือนกันมันก็เลยทำให้มันเหมือนแบบเหมือนที่เขาพูดกันเนอะว่าความรักมันคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขเนอะความสัมพันธ์นี้มันชัดมากเลยของคุณมันคือการร่วมทุกข์และร่วมสุขจริงๆคือคุณรู้สึกทั้งทุกข์ทั้งสุขกับความสัมพันธ์นี้แต่ถามว่าอยากไปต่อไหมมีไพ่8ไหมมีไพ่9ไหมคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะแต่ว่าคุณก็คิดทบทวนอยู่ว่ามันจะดีจริงๆไหมเนี่ยแต่ว่าคุณมีความรักให้เขาไงก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังผูกพัน มันเป็นความรักแบบผูกพันแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งใครเป็นครอบครัวแบบมีลูกอะไรอย่างนี้แล้วด้วยเนาะมันก็เลยจะยิ่งแบบ ด้วยความเป็นครอบครัวมันก็ไม่ได้อยากมันก็คือรู้สึกเสียดาย ผูกพันอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันก็คือทำให้คุณยังอยากไปต่อมันมีไพ่9ไม้คือถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาถึงแม้จะทะเลาะเบาะแว้งกันคุณก็ยังพันแผลเห็นปะพันผ้าแล้วก็ยังสู้เอาสู้เว้ยไปต่อในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่าอะถ้าคนมีปัญหาในความสัมพันธ์นะแล้วเกิดคุณเป็นแฟนเป็นคู่กันอยู่แล้วนะแล้วมีปัญหาแล้วแบบอย่างที่เปิ้ลบอกเลยทั้งรักทั้งทุกข์ทั้งอะไรอย่างงี้เนาะ คุณจะอยากไปต่อ แต่คุณอาจจะรอดูท่าทีว่าจะยังไง ซึ่งเปิ้ลเห็นว่าคู่กรณีของคุณจะมีการติดต่อสื่อสารมานะ ถ้าเกิดมันมีการหยุดคุยกัน หรือว่าต่างคนต่างแยกย้ายไปคิดทบทวนหรือใดๆก็ตาม มันจะมีการกลับมาพูดคุยและไปต่อในความสัมพันธ์ ซึ่งคุณอาจจะทำอะไรไม่ได้นะ เปิ้ลคิดว่าคุณมีหน้าที่รออย่างเดียว เพราะคุณเหมือนแบบอ่ะคุณอาจจะตั้งการ์ดรอก็ได้ว่าเขาจะมาไม้ไหน เขาจะยังไง สรุปแล้วเขาจะไปแก้ปัญหาอะไรยังไงมา เพราะคุณนั่งอยู่ในที่มั่นของคุณแล้วไง คุณก็รอดูว่าคู่กรณีของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยนะเขาจะตัดสินใจปัญหายังไง ไม่ว่าปัญหาของคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะ เพราะจากไพ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นชัดว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ แต่ว่ามันเหมือนทั้งสุขทั้งทุกข์ แปลว่าคุณก็มีความต้องแบบลิ้นกับฟันอะในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือว่าความสัมพันธ์ ความคิด ทัศนคติ เรื่องการ ใช้ชีวิต หรือว่าเรื่องแบบรักสามเศร้าหรือใดๆก็ตามมันไม่ได้ขึ้นชัดเนาะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นอุปสรรคที่ยืดเยื้อยาวนาน แล้วคุณก็เหมือนอดทนในความสัมพันธ์นี้มานาน เพราะฉะนั้นคนมีคู่มันก็รู้สึกว่าเหมือนคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์หรือมีอยู่ปัญหา ปัญหามันมีมานานแล้วล่ะ มันไม่ได้เพิ่งเกิด เพราะฉะนั้นเราก็ดิวอยู่กับปัญหาเดิมๆเดิมๆอยู่ ซึ่งมันก็สะสม เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายในการที่จะแก้ปัญหาเนาะ แต่ว่าเปิ้ลเห็นว่าช่วง 15 วันนี้มันอาจจะยังไม่ได้คลี่คลายนะ ใช้คำนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่รอคอยเนาะ แล้วมันก็เป็นไพ่นิ่งๆ แปลว่าคุณ เอาเวลาไปอยู่เฉยๆนิ่งๆของคุณเลยค่ะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีหน้าที่ในการแก้ปัญหานี้ละ คุณในใจคุณอาจจะตัดสินใจแล้วคุณอยากไปต่อ แต่ว่าคุณต้องรอดูท่าทีของคู่ของคุณของแฟนของคุณของสามีภรรยาของคุณนะว่าจะเอาอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป ซึ่งเปิ้ลก็เห็นว่า 15 วันนี้มันยังนิ่งๆ และมันยังไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยความวู่วามละกัน แต่เปิ้ลเห็นว่าคุณคิดเยอะเนอะ คุณน่าจะไม่วู่วามหรอกเนี่ยมันเป็นไพ่7เหรียญคือคิดทบทวนถึงเรื่องราวเก่าๆ เหมือนคุณพยายามสมดุลหรือพยายามนับแต้มเนอะว่าสุขมากกว่าทุกข์หรือทุกข์มากกว่าสุขจะเอายังไงดีความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนอะ ซึ่งอย่างที่บอก 15 วันนี้มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ ส่วนใครที่แบบความรักแบบเอ้ยฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะไรเงี้ย มันก็แค่ลิ้นกับฟันธรรมดา ให้ระวังการเจ็บป่วย ไม่คุณก็สามีหรือภรรยาคุณหรือแฟนคุณอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็หาเวลาดูแลกันด้วยเนอะ บางคนอาจจะทำงานหนักแล้วก็เจ็บป่วยได้อะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลค่ะนะ ส่วนใครที่อยากรอคอยแบบการมีบุตรมีลูกมันคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นจังหวะที่เหมาะเนอะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบร่างกายไม่แข็งแรงหรือป่วยหรืออะไรแบบเนี้ย มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะมีบุตรมีลูกในช่วงนี้ ก็อาจจะต้องรอกันไปก่อน พยายามกันไปก่อนมีหลายคนที่มันรู้สึกว่าอาจจะแบบพยายามในการอยากมีลูกเนาะ แต่ว่ามันยังไม่มีสักทีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราอาจจะคิดก็ได้ว่า จะมีหรือไม่ดี หรือจะท้อแล้วดี หรือจะพยายามต่อไปดีอะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ข่าวดีในเรื่องบุตรได้ลูกอะไรแบบนี้เนาะ ก็อดทนไปก่อน ถ้าอยากได้จริงๆ ให้คิดอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเขาเป็นลูกของเราหรือเขาบุญสัมพันธ์กับเราให้เขามาเกิดก็แล้วกันอะไรแบบนี้เนาะ แล้วคุณก็ รอเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้ก็ดูว่าจังหวะเวลาคุณเขาอาจจะยังไม่พร้อมมาเกิด คุณก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องการเงินการงานก็ได้ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตกันไปก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ พยายามมองโลกในแง่บวกแล้วทุกอย่างมันจะโอเค ต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนธาตุดินค่ะ มาดูกัน พลังงานความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงเอ่ย มา codependency เห็นปะคุณสองคนเนี่ยคือในใจลึกๆเปิ้ลคิดว่าบางคนก็คิดว่านี่มันคู่กรรมหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแบบทั้งรักทั้งสุขอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะว่าทั้งรักทั้งทุกข์เนอะมันก็เหมือนแบบผูกติดกันเนี่ยพันธนาการกันจะคือมันมีความแตกต่างกันปะคนนึงแขนขาวคนนึงแขนดำเห็นไหมแปลว่าคุณสองคนอ่ะมีทัศนคติหรืออะไรที่มันเป็นอะไรที่ยากลำบากในความสัมพันธ์อ่ะแต่ว่าคุณก็ไปจากกันไม่ได้ คุณก็รู้สึกแบบนี้รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราแตกต่างกันนะจริงๆเราควรจะแยกกันหรือเปล่าหรือเราไม่ควรไปต่อในความสัมพันธ์นี้แต่มันก็พัฒนาการกันด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผูกมัดคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็น commitment ลูกหรือแบบอะไรก็ตามเนอะที่มันเป็นอะไรที่มันผูกคุณติดไว้กันสองคนเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังไปต่อแหละแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันไม่ toxic หรือว่าเราจะมีความสุขกับมันมากขึ้นเนอะเพราะจริงๆมันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความสุขนะมันเป็น10ถ้วยก็คือเวลาสุขคุณก็สุขแบบสุดมากเหมือนกันแต่ว่าเวลาทุกข์คุณก็เจ็บหนักเหมือนกันมันเลยเหมือนจำเป็นจะต้องเราพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วพยายามสมดุลได้ไหมเพื่อที่จะพอเรามีพลังบวกเนี่ยคุณจะสามารถหาทางออกแก้ปัญหาร่วมกันได้ใช้คำนี้มันจะไม่ toxic มันจะไม่เหมือนแบบต่างคนต่างไม่แก้ปัญหานึกออกไหมมันจะทำให้ปัญหามันไม่ได้ถูกแก้เนาะเพราะฉะนั้นจากไพ่มันขึ้นมาชัดเลยค่ะว่า มันจะเป็นพลังงานของคนที่มีปัญหาซะส่วนใหญ่นะคนที่เป็นคนมีคู่นะคนที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์นะเปิ้ลคิดว่าพลังงานในช่วงนี้15วันเนี้ยที่ขึ้นมาในไพ่ธาตุดินเนี่ยมันไม่ใช่พลังงานของคุณเพราะอันนี้มันเหมือนแบบเสพติดตัดกันไม่ขาดคือทุกข์นะอยากเลิกก็เลิกไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันพันธนาการกันประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เลย15วันนี้ไปก่อนให้พลังงานมันดีๆก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจว่าคุณจะเอาอยัางไงเนาะการตัดสินใจจะเลิกหรือไม่เลิกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอะใครที่มีปัญหาความรักเปิ้ลก็แนะนำแล้วกันว่าไปดูดวงส่วนตัวจะดูกับเปิ้ลหรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ถ้าเกิดมาดูดวงส่วนรวมแบบนี้แล้วมันตรงนะก็แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวอาจจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาอะไรได้มากขึ้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้โอเควันนี้จบประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักของคนธาตุดินในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 65 นะคะยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าต้นเดือนธันวาคมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ